องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566 เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 14 มกราคม 2566 นายปรีดา เชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นำคณะผู้บริหารท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ตำบลท่าอิฐ ได้กล่าวต้อนรับนายอำเภอปากเกร็ด คณะผู้ปกครอง นักเรียน เยาวชนในเขตพื้นที่ตำบลท่าอิฐ และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 2,000 คน โดยมีนายภิรมย์ ชุมนุม นายอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มาเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566 ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ ตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีที่ว่า รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี โดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วย กิจกรรมการแสดงของนักเรียนและเยาวชน การแข่งขันเกมการละเล่นบนเวทีกลาง ซุ้มกิจกรรมเครื่องเล่น ซุ้มอาหาร ซุ้มเครื่องดื่ม และการมอบของขวัญของรางวัล เพื่อเป็นกำลังใจแก่เด็กเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ณ ลานอเนกประสงค์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ หมู่ที่ 9 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายภิรมย์ ชุมนุมได้กล่าวว่า มั่นใจว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเสริมสร้างพัฒนาการ ตลอดจนทักษะความรู้ความสามารถให้แก่เด็กเยาวชนอย่างเหมาะสม และได้รับความสนุกสนานเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กเยาวชนที่เป็นประโยชน์ให้เกิดทักษะ และมีประสบการณ์ในการดำรงชีวิต เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และมั่นคงในอนาคต นายปรีดา เชื้อผู้ดีได้กล่าวต่อว่า สืบเนื่องจากวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2566 เพื่อเน้นย้ำกับทุกภาคส่วนในสังคม ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ได้มีโอกาสแสดงความสามารถ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม และสร้างสรรค์ ให้ได้รับความสนับสนุน และเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการ เพราะเด็กในวันนี้เปรียบเสมือนต้นกล้าที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูที่เหมาะสม จึงจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป news24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน